ดูข่าวว่าเช่นคำว่าโมหะเนี่ย โมหะก็เป็นกิเลสเหมือนกัน มิจฉาทิฏฐิความหลงผิดความเข้าใจผิดความมืดบอดก็เป็นกิเลสเหมือนกันอวิชชาคือความไม่รู้ความไม่รู้แจ้งของชีวิตความไม่รู้จริงของชีวิตคือความมืดบอดความโง่เขลาเนี่ยก็เป็นกิเลสเหมือนกัน โมหะแปลว่าความหลงผิดก็เป็นกิเลสเหมือนกันสามตัวนี้ต่างก็เป็นกิเลสแต่ เป็นกิเลสคนละระดับ ตัวหนึ่งอวิชชานี่เป็นกิเลสระดับอนุสัย แบบแอบแฝงแบบ นอนเนื่องหรือแบบละเอียด มิจฉาทิฏฐิก็เป็นกิเลสชนิดหนึ่ง แต่เป็นกิเลสระดับกลาง กิเลสระดับนี้กำลังอยู่ในใจเรา แต่ว่าโมหะก็เป็นกิเลสชนิดหนึ่งแต่ว่าโมหะนี้เป็นกิเลสที่มันแสดงออกเรียบร้อยแล้วทางกายทางวาจา เช่นสมมติว่าเราฆ่าสัตว์เราไม่แค่ฆ่าสัตว์ด้วยความโกรธอย่างเดียวมันมีโมหะด้วย เราลักทรัพย์เราไม่ได้ลักทรัพย์ด้วยความโลภความโกรธอย่างเดียวลักด้วยความหลงด้วยเป็นต้น เพราะโมหะจึงเป็นกิเลสที่ ที่ที่ที่แสดงออกทางกายทางวาจาแล้ว เพราะถ้าถามว่าโมหะมาจากไหน เราก็บอกว่าโมหะเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิก็สืบเนื่องมาจากอวิชชา มองดูคร่าว เพราะฉะนั้น อวิชชานี่ก็เป็นกิเลสชนิดหนึ่งนะอวิชชาก็เป็นกิเลสชนิดหนึ่ง เมื่อเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บอ่าเราเริ่มเราเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วเรามาดู เรามาดูคร่าวๆอ่าคำว่ากิเลสกรรมวิบาก มาดูคร่าวๆนะ ถ้าถามว่ากิเลส กิเลสนี้ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราทำกรรม เมื่อทำกรรมแล้วเราก็จะรับผลของกรรมภาษาพระเขาเรียกว่าวิบาก วิบาก แล้วถ้าถามว่า กิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรมกรรมเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดวิบากและถามว่าวิบาก ก่อให้เกิดอะไร วิบากก็ก่อให้เกิดกิเลสอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ระหว่างกิเลสกรรมวิบากเนี่ยเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน ดูนะ ตอนแรกเนี่ยกิเลส กิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรม ก็แสดงว่ากิเลสนี่เป็นเหตุ กรรมนี่เป็นผล กิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรม เมื่อทำกรรมแล้วกรรมนี้ก็จะเป็นเหตุให้เกิด วิบาก สังเกตนะกิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรมกิเลสนี้เป็นเหตุแสดงว่ากรรมเป็นผล นี่ พูดพูดครั้งแรกเนี่ย กิเลสนี้เป็นผลมาจากกิเลสนี้เป็นผลมาจากกิเลสนะ กิเลส กรรมนี่เป็นผลมาจากกิเลสเพราะว่ากิเลสเป็นเหตุกรรมเป็นผล แต่พูดถึงครั้งที่สองนี่ กรรมเป็นเหตุให้เกิดวิบาก คือตอนแรกนี่เป็นผลมาจากกิเลสแต่เป็นเหตุให้เกิดวิบากกรรมคือคือผลกรรมอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่พูดถึงกรรม หมายถึงว่ากรรมนี้มีเหตุผลอยู่ในตัว พอพูดพูดพูดถึงเรื่องวิบากวิบากนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากกรรม แสดงว่ากรรมนี้เป็นเหตุวิบากเป็นผล เพราะฉะนั้นวิบากมองในแง่หนึ่งคือเป็นผลมาจากกรรมแต่มองอีกในแง่หนึ่งวิบากนี้เป็นเหตุให้เกิด กิเลส เพราะฉะนั้นแล้ว ทั้งกิเลสกรรมวิบากเนี่ย จึงเป็นเหตุเป็นผลสืบเนื่องกันถ้าถามว่ากิเลสมาจากไหนกิเลส กิเลสมาจากไหนตัวกิเลส กิเลสนี้ก็เป็นผลมาจากวิบาก แต่เป็นเหตุให้เกิดกรรม เพราะฉะนั้นตัวกิเลสเองเป็นทั้งเหตุและผล คือเป็นเหตุให้เกิดกรรมแต่เป็นผลมาจากวิบาก เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงกิเลสจึงไม่ได้พูดเลื่อนลอยไม่ใช่กิเลสจู่ๆมันก็วิ่งเข้ามาสู่ใจเราไม่ใช่อย่างนั้นมันต้องมีเหตุมีปัจจัยมีเชื้อก่อน เรามาดูว่ามันมีเหตุมีปัจจัยมีเชื้อยังไงนะเอาเรามาดู อย่าลืมประเด็นคำถามว่าอวิชชามาจากไหนนะ มาดู เรามาดูคร่าวๆว่า เพราะเพราะไม่เคยทำบุญมาก่อนนะอืมเพราะเคยทำบาปมาก่อนนะเออเคยทำบาปมาก่อน เคยทำบาปมาก่อนนะ เพราะการทำบาปกรรมมาก่อนนี่แหละ ไม่ได้เคยทำบุญเอาไว้ จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาคบปาปมิตรคือไม่ใช่สัตบุรุษ เพราะการไม่คบสัตบุรุษคือคนดีหรือพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์นี่แหละ เราจึงไม่ได้ฟังธรรม เพราะการไม่ได้ฟังธรรม จึงไม่ได้มีความศรัทธาเลื่อมใสในเรื่องกรรมและวิบากกรรม คือไม่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า เพราะไม่มีศรัทธาในกรรมและวิบากและก็พระพุทธเจ้านี้ เราจึงไม่รู้จักคิดเขาเรียกว่าคิดไม่เป็นคือไม่มีโยนิโสมนสิการ คือเราเราคิดไม่เป็นมั้งเถอะตัวนี้คิดไม่เป็น คือไม่รู้จะคิด ที่จริงนี่นี่คือพูดเป็นหลักการคร่าวๆอย่าอย่าเพิ่งสนใจมาก เพราะไม่มีโยนิโสมนสิการคือคิดไม่เป็นแล้วเราจึงขาดสติสัมปชัญญะ นั้นแสดงว่าตัวสติสัมปชัญญะต้องสืบเนื่องมาจากโยนิโสมนสิการคือรู้จักคิดเป็นก่อนพอไม่มีโยนิโสก็เลยขาดสติครับสัมปชัญญะ เมื่อขาดตัวสติตัวสัมปชัญญะตัวการระลึกรู้ธรรมะ สตินี่ทำหน้าที่ระลึกรู้ธรรมะนะ ในเมื่อเราไม่ได้ฟังธรรมเห็นไหมเมื่อเราเราไม่ฟังธรรมแล้วไม่มีศรัทธาเราคิดไม่เป็นแล้วจะเกิดสติได้ยังไง เพราะเมื่อขาดสติขาดสัมปชัญญะ ไม่รู้จากเรื่องธรรมะ มาระมัดระวังเรื่องบุญบาปเราจึงไม่สำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อเราไม่สำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นเป็นต้นในสิ่งที่มันเย้ายวน จิตของเรานั้นถูกกิเลสกระทบจึงไม่สามารถจะควบคุมบังคับได้พอไม่สามารถจะควบคุมบังคับได้ปุ๊บก็ก็ทำให้เรา ทำทุจริตก็คือทำผิดทางกายทางวาจาทางใจที่เราผิดศีล ทางกายทำไงทำกายคือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ละเมิดของรักของคนอื่นคือผิดลูกผิดเมียผิดสามีคนอื่น ทางวาจาทางคำพูดทำยังไง ก็คือพูดโกหกพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ทางใจเป็นยังไงคิดโลภอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองในทางที่ไม่ถูกต้องคิดอาฆาตพยาบาทมุ่งร้ายเขาอยากให้เขาชิบหายมีอันเป็นไป หรือหลงผิดเข้าใจผิดมืดบอดเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นไหม คือมิจฉาทิฏฐินี่แปลว่าไม่เชื่อเรื่องบุญไม่เชื่อเรื่องบาปไม่เชื่อเรื่องกรรมไม่เชื่อเรื่องวิบากกรรมไม่เชื่อเรื่องบุญคุณของพ่อแม่เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า เพราะการไม่สำรวมระวัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ จึงถูกกิเลสคือโลภะโทสะโมหะครอบงำพอจิตถูกกิเลสครอบงำปุ๊บจิตก็ไม่สามารถที่จะดูแลควบคุมได้จนทะลักทะลวงออกมาเป็นการทำผิดทางกายทางวาจาทางใจด้วยการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ทางวาจาก็พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อทางใจก็ คิดโลภคิดพยาบาทและเป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะฉะนั้น ทุจริตทั้งสามคือทั้งทางกายทางวาจาทางใจนี่ภาษาพระก็เรียกว่าทำบาป ช่วงนี้เขาเรียกว่าทำบาปนะ ทำบาปยังไง ทำบาปทางกายก็เป็นกายกรรมฝ่ายบาป ทำบาปทางวาจาก็เป็นวจีกรรมฝ่ายฝ่ายคำพูด ทางบาปทางใจก็เป็นมโนกรรมฝ่ายทางใจเป็นบาปอกุศล เนี่ยเป็นบาปนะนี่นี่เป็นเป็นการทำบาปเห็นไหม ไปดูการทำบาป ทำบาปคือทำกรรมมาหลายเดียวกันทำบาปทำกรรม ทำกรรมในที่นี้ก็คือทำอกุศลกรรมเห็นไหม ต่อไป พอไม่สำรวมระวัง จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทำทุจริตทั้งสาม พอทำทุจริตก็คือทำผิดทางกายทางวาจาทางใจแล้วปุ๊บเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดนิวรณ์ นิวรณ์ก็เป็นกิเลสอีกชนิดหนึ่ง แบ่งออกเป็นห้าประการ หนึ่งเขาเรียกว่ากามฉันทะ สองพยาบาทสามถีนมิทะสี่อุทธัจจกุกุจจะห้าวิจิกิจฉา นิวรณ์ห้าประการเนี้ย กามก็แปลว่าความยินดีเพลิดเพลินในกามคือในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าชอบใจ อยากฟังเพลงเพราะๆอยากกลิ่นหอมๆอยากดมกลิ่นหอมๆอยากสัมผัสอะไรที่นิ่มนวล ถ้าเราชอบอาหารอะไรชอบขนมกรุบกรอบแบบไหนเราก็เราก็คิดไปตามนั้นปรุงแต่งไปตามนั้น ก็คือความรู้สึกไม่พอใจความรู้สึก หงุดหงิดความรู้สึกไม่พอใจกับคนอื่นอยากให้เขาชิบหายมีอันเป็นไปหรืออยากให้เขา ตายแบบนี้ก็เรียกว่าพยาบาท ทีมิทีนมิทะก็คือความง่วงเหงาหานอนความ ทึมความ ง่วงความอยากอยากนอนว่างั้นเถอะง่วงนอน อุทธัจจะก็คือความฟุ้งซ่าน จิตใจมันฟุ้งซ่านสับสนวุ่นวายคิดเลื่อยเปื่อยคิดสเปะสปะคิดเลื่อนลอย ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คือใจไม่นิ่งไม่สงบว่างั้นเถอะ กุกุจจะคือจิตใจมันหงุดหงิดงุนง่าน มันไม่สบายมันไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่มันก็เลยหงุดหงิด วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยไม่แน่ใจไม่มั่นใจเรื่อง ภพภูมิเรื่องการว่ายตายเกิดเรื่องผีสางเทวดาเรื่องชีวิต หรือไม่ไม่มั่นใจไม่เข้าใจลังเลสงสัยเรื่องมรรคผลนิพพานแบบนี้เป็นต้น กิเลสห้าตัวเนี้ย ภาษาพระเขาเรียกว่านิวรณ์แปลว่ากิเลส เป็นตัวกั้นเป็นเป็นตัวขวางเป็นตัวปิดไม่ให้จิตของเรานี้เกิดการรู้ธรรมเห็นธรรมบรรลุธรรม เขาเรียกศัพท์นี้ว่านิวรณ์ แล้วก็นิวรณ์ตัวนี้ห้าประการนี้เป็นอาหารหล่อเลี้ยงอวิชชา อวิชชาคืออะไรอวิชชาคือความ รู้ผิดหลงผิดความไม่เข้าใจในเรื่องชีวิตในเรื่องปรากฏการณ์ของชีวิตพูดภาษาพระว่า อวิชชาก็คือความไม่รู้แจ้งในเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คือไม่รู้ความเป็นมาเป็นไปของชีวิต ไม่รู้ว่าเราเคยเกิดมาหรือเปล่า หรือหรือเราเกิดมาแล้วเป็นยังไงจะเกิดต่อไปหรือเปล่าหรือจะเกิดเป็นยังไง หรือชีวิตอยู่ขณะนี้เรามาจากไหนก็ไม่รู้ พอไม่รู้แจ้งชีวิตแล้วปุ๊บเราก็มืดบอดเห็นไหมเราก็มืดบอด เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าอะไรทำให้เราเกิดมา รู้แต่ว่าตอนนี้มันเกิดมาแล้วแต่ว่าไม่รู้อะไรทำให้เราเกิดมา แล้วเราก็ไม่รู้ว่าต่อไปนี้เราจะเกิดอีกหรือเปล่าหรือเกิดอีกจะเกิดยังไงแบบนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงถึงจะให้การเกิดหรือชีวิตของเรานี้หยุด หยุดการเกิดได้หรือไม่เกิดอีกได้ เราไม่รู้เรื่องอริยมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้นไอ้ความไม่รู้นี่แหละก็คือความไม่รู้แจ้งในชีวิตไม่รู้แจ้งว่าชีวิตคืออะไร ชีวิตเกิดมาจากอะไรชีวิตต่อไปนี้จะไปไหน และจะทำยังไงถึงจะหยุดการเกิดอีก ภาษาพระเรียกสำรวมนี้ว่าอวิชชาอวิชชาตัวนี้แหละเป็นผลสืบเนื่องมาจากนิวรณ์เพราะฉะนั้นเมื่อนิวรณ์ห้าครอบงำจิต จิตก็เลยมืดบอดจิตก็เลยไม่มีคุณภาพ เมื่อจิตมืดบอดจิตไม่มีคุณภาพจิตจึงไม่รู้แจ้งเห็นไหมจิตจึงไม่รู้แจ้งเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า อวิชชามาจากไหน เห็นไหม ตอบคร่าวๆก่อนว่าอวิชชานี้ เป็นผลสืบเนื่องมาจากนิวรณ์ เห็นไหมและถามว่านิวรณ์เองล่ะนิวรณ์มาจากไหน กิเลสนิวรณ์ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจาก ทุจริตสาม ถ้าถามว่าทุจริตสามนี่ สืบเนื่องมาจากอะไรสืบเนื่องจากการไม่สำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ การไม่สำรวมระวังเนี่ยก็เกิดมาจากการขาดสติสัมปชัญญะ การขาดสติสัมปชัญญะก็สืบเนื่องมาจากการไม่มีโยนิโสมนสิการคือคิดไม่เป็น การไม่มีโยนิโสมนสิการก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากไม่มีศรัทธา ในเรื่องกรรมเรื่องวิบากเรื่องพุทธเจ้า การไม่มีศรัทธานี่ก็เพราะว่าเราไม่ได้ฟังธรรมะ การไม่ได้ฟังธรรมะนี่เพราะว่าเราไม่ได้คบสัตบุรุษคือไม่ได้คบพระพุทธเจ้าไม่ได้คบพระอริยเจ้าไม่ได้คบพระอรหันต์ไม่ได้คบคนดี การที่ไม่ได้คบคนดีนี่เพราะว่าในภพก่อนชาติก่อนเราเคยทำบาปทำกรรมมาเราไม่เคยทำบุญมาเราจึงไม่ได้พบเห็นไหม เราเห็นว่าขบวนการเนี้ยเป็นผลเนื่องกัน พอเรารู้คร่าวๆแบบนี้ปุ๊บอ่ะเราก็มาดูใหม่นะ มามาทบทวนใหม่ว่า เอาวิชามาจากไหนเห็นไหมเรามาดูนะ กิเลส เป็นเหตุให้ทำกรรม กรรมเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดวิบาก วิบากก็เป็นเหตุให้เกิดกิเลสหมุนเวียนอยู่งี้กิเลสกรรมวิบากวิบากกิเลสกรรม กรรมกิเลสวิบากแบบนี้เรามาดูถ้าถามว่าอวิชชานี่เป็นกิเลสใช่ไหมเป็นเป็นกิเลสชนิดไหน เป็นกิเลสประเภทอนุสัยกิเลส เห็นไหม ถ้าถามว่านิวรณ์ห้าเนี่ยนิวรณ์ห้า ถ้าเรามาเทียบเคียงกิเลสสามระดับคือระดับอนุสัยระดับปริยุทธานระดับวีติกมะ คือระดับละเอียดระดับกลางระดับหยาบเนี่ย ถ้าถามว่า นิวรณ์ห้าคือกามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉานี่เป็นกิเลสระดับไหน เป็นกิเลสระดับกลางคือระดับเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมพยาบาทตัวนี้เห็นไหมพยาบาทเห็นไหมมิจฉาทิฏฐิอยู่ตรงไหน มิจฉาทิฏฐิพยาบาทพยาบาทกามฉันทะเนี่ยเป็นกิเลสระดับกลาง หมายถึงว่านิวรณ์ห้าห้าประการเนี้ยไม่ว่าจะเป็นพยาบาท หรือกามฉันทะเนี่ยกามฉันทะตัวนี้นะกามฉันทะตัวนี้แหละ เป็นกิเลสระดับกลางเห็นไหมกิเลสระดับกลาง แล้วถามว่าตอนที่เราทำทุจริตคือทำผิดทำชั่วทำบาปทางกายทางวาจาทางใจที่ภาษาพระเขาเรียกว่าเราทำบาปกรรมเนี่ยทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมถ้าถามว่าทุจริตทั้งสามประการนี้ ที่เราทำทำชั่วนี่เป็นกิเลสระดับไหน เป็นกิเลสระดับหยาบที่เราไม่สามารถควบคุมแล้วมันแสดงออกทางกายทางวาจาทางใจ เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่เราผิดศีล นะก็แสดงว่าเราต้องทำชั่วทำบาปด้วยกิเลสคือโลภะโทสะโมหะ เพราะโลภะโทสะโมหะนี้เป็นกิเลสเหมือนกันแต่เป็นกิเลสระดับหยาบ กิเลสระดับทุจริตเนี่ยที่เราทำผิดด้วยการฆ่าสัตว์เป็นต้นเนี่ยเป็นกิเลสระดับวีติกมะ เพราะถามว่า อวิชชามาจากไหน คำตอบก็คือว่า ตัวอวิชชาเองเนี่ยมันก็มีที่ไปที่มา ตัวอวิชชาเองเนี่ยก็มีอาหารตัวอวิชชาเองก็มีเหตุมีปัจจัยไม่ใช่จะเกิดขึ้นลอยๆเพราะฉะนั้นเราเห็นชัดเจนง่ายๆจากจากสามฐานก็คือว่า อวิชชานี่มาจากมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิก็มาจากโมหะ เห็นไหม ถ้าเราเทียบเคียงนะถ้าเราเทียบเคียงเราก็จะได้เทียบเคียงอย่างนี้ สู้ถ้าเปรียบเทียบนะ อ่าถ้าถามว่าอวิชชานี่เป็นกิเลสใช่ไหมอวิชชานี่เป็นกิเลสเห็นเทียบเคียงอ่าอวิชชาเป็นกิเลส ถ้าถามว่าถ้าอวิชชาเป็นกิเลสเป็นกิเลสระดับเนี้ย กิเลสระดับอนุสัยตัวเนี้ย รู้ไหมมันมาจากไหน กิเลสอนุสัยระดับอวิชชานี้มาจากไหนรู้ไหม มันมาจากนิวรณ์ กิเลสระดับนิวรณ์คือกิเลสระดับที่อยู่ในใจเราเนี่ยมันเป็นตัวส่งต่อให้เกิด อวิชชาเพราะฉะนั้นอวิชชานี้จึงเป็นกิเลสที่อยู่ในจิตใต้สำนึก